สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
คิงก่อนบ่ายหรือนายณภัทรชุ่มจิตตรี ดารานักแสดงตลก ผู้สมัครสสเขต1ประจวบคีรีขันธ์หมายเลข 11 พรรคพลังประชารัฐโพสต์ Facebook ส่วนตัวถึงกรณีที่มีคนแอบอ้างนำชื่อตนไปล่ารายชื่อ พร้อมเก็บบัตรประชาชนจากคนในพื้นที่ แล้วสัญญาว่าจะจ่ายเงินให้หัวละ 500 ถึง 1,500 บาทนั้น ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง และขอประชาชนอย่าได้หลงเชื่อ ผมไม่มีนโยบายแจกเงิน วันนี้ผมมาเล่นการเมืองเพื่อจะเป็นตัวเลือกให้กับพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และต้องการให้ชาวบ้าน เลือกคนที่มีความตั้งใจ เลือกคนที่ต้องการจะพัฒนาจริงๆ ทั้งนี้หากประชาชนท่านใดพบเห็นบุคคลที่แอบอ้างไปล่ารายชื่อและเก็บบัตรประชาชน ขอให้ถ่ายรูปหรือส่งคลิปมาให้ที่ผม เพื่อจะได้แจ้งให้ทางกกต.ได้จัดการต่อไป นายณภัทรบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เราควรสู้กันแบบนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย อย่าทำลายป้ายอย่าใส่ร้ายกัน และหันมาชูนโยบายที่จะสร้างให้ประชาชนใน 4 ปีจะดีกว่า ถ้าใครทำไม่ได้ก็ควรถอยออกไป
พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ถ้าหากใครพบนะฮะว่ามีคนไปแอบอ้างว่า คิงก่อนบ่ายนะฮะ ล่ารายชื่อขอรายชื่อแล้วจะให้500 บาทถึง 1,500 บาทเนี่ยให้ ถ่ายรูปและส่งคลิปมาให้เลยนะครับ ผมจะแจ้งกับทางกกต.เพราะว่าในตัวผมเนี่ยผมไม่มีนโยบายที่จะแจกเงินนะฮะเพราะว่าเราต้องการที่จะมาเป็นสสเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เพราะฉะนั้นเราอยากให้ชาวบ้านเลือกคนที่ความตั้งใจเลือกคนที่อยากจะพัฒนาจริงๆนะฮะเพราะว่าตอนนี้มีแรงข่าวเขาแจ้งเรามาว่ามีคนไปเดินล่ารายชื่อนะฮะที่จะลงสมัครให้ ที่จะลงเลือกตั้งนะครับให้กับเบอร์11เนี่ยนะฮะพร้อมขอ สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็พร้อมที่จะจ่ายให้ คนละ500 บาทมั่ง 1,500 บาทมั่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนด้วยว่าผมไม่มีนโยบายในเรื่องนี้นะครับถ้าใครพบเบาะแสก็แจ้งมาได้เลยครับ